อันนี้สุโขทัยเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
ขนมวงครับ
ขนมวงนะฮะอ๋อ มันเหมือนกับของอะไรอ่ะข้าวมูลข่วงอะไรเงี้ยป่ะ
อันนี้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะฮะ
อ๋อนี่แป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเหนียวแล้วก็เอามาทอดก่อนอันดับแรกแล้วก็เคี่ยวน้ำตาลถึงเอามาชุบ
อืม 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 อืมชุบน้ำตาล
เหมือนคล้ายๆชุบน้ำตาลเป็นคาราเมลข้างเคลือบข้างบนนี่
อืม ขายยังไงครับเนี่ย
สองวงห้า
เอาสองวง
ทดลองชิมดู
นี่โรยงาด้วยเหรอ
ใช่ครับน่าจะใส่
ครับนี่ก็ขนมวงนะครับซื้อมา2วง5 บาท ก็วงละ2.50 บาทนะครับห่อใบตองมาด้วย สีสันน่าทานมากครับ เดี๋ยวจะลองชิมดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง กัดแล้วครับ จริงเนื้อแป้งอร่อยนะ ผมว่าน้ำตาลเนี่ยจะหนาไปนิดนึงนะถ้าผม ชอบแบบหวานน้อยกว่านี้นะแต่ว่า อร่อยเลยล่ะนะ ไม่ธรรมดาครับอร่อยมากเลย นะ สุดยอดครับ ครับจะออกหวานนะครับก็เป็น ขนมไทยเดิมนะครับกินแล้วก็แบบหวานเจี๊ยบเลยแต่ก็อร่อยมากนะแป้งอร่อยมากครับผมขนมวง